สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนเจ้ารูป User Profile นะครับบน Windows 10 ตรงนี้นะครับ ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นะฮะวิธีการนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่หน้า Windows 10 แล้วนะฮะก็ให้สังเกตตรงมุมซ้ายล่างครับผม ตรงที่เป็นรูป Windows ตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้กดขึ้นมาหนึ่งทีครับ จากนั้นนะครับให้ไปในส่วนของฟันเฟืองหรือ Setting ตรงนี้ครับผมกดลงไปได้เลย มันก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปในส่วนของ Account ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเป็นภาษาอื่นนะฮะ ก็ดูรูปหน้าไอคอนมันไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย และมันจะมาที่หน้านี้นะครับ ถ้าเกิดของใครไม่ขึ้นหน้าตาแบบเดียวกันนะฮะ ในแถบด้านซ้ายนะครับ ให้ไปจิ้มตรงอันแรกเลยครับผม ตรงนี้นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง และทางด้านขวามันก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมาทางด้านล่างนิดนึงครับ ในส่วนของในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะครับ Browse for one หรือว่ารูปไอคอนตรงนี้นะครับ กดลงไปครับผม จากนั้นก็เลือกรูปโปรไฟล์ที่เพื่อนๆต้องการจะใช้ได้เลยครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม Choose Picture ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองเลื่อนกลับขึ้นไปดูข้างบนครับ เพียงเท่านี้นะครับ เจ้ารูปโปรไฟล์ของเพื่อนๆบน Windows 10 ก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค ลองนำไปทำดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะฮะ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ